นี้ก็มีเรื่องของความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ทางกระทรวงการคลังเปิดลงทะเบียนเมื่อปี
อืม
2565 ตอนนี้ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับจำนวนประมาณ 22 ล้านคน
ครับ
ก็ถือเป็นมาตรการที่รัฐบาลมุ่งที่จะให้ความช่วยเหลือค่าครองชีพกับผู้มีรายได้น้อยดำเนินการมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2560 เป็นต้นมา ตอนนั้นนะครับมีผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงการคลัง 14 ล้าน6แสนคน รูปแบบการช่วยเหลือทุกเดือนเนี่ยภาครัฐก็จะมีการโอนวงเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นอกจากนี้ก็ยังมีการช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในด้านต่างๆ เช่น ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้าน้ำประปา ค่าโดยสารในระบบขนส่งสาธารณะ ปัจจุบันเราก็มีการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 เพื่อที่จะปรับปรุงฐานข้อมูล ก็พบว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนรวม 22 ล้านคน ขณะนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติและทยอยประกาศรายชื่อนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในรอบใหม่เนี่ย 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไป
อืม
ทีนี้เราลองไปฟังเสียงประชาชนบ้างที่เขาได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว แล้วก็ไปลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร และเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ลองรับฟังรับชมกันนะครับ
รับมาทุกเดือนเลยครับ300ถ้าว่าเขามีบวกอีก200ก็ไม่แน่เป็นบางเดือนบางเดือนเขาก็ให้นะ
ซื้ออะไรบ้างครับโดยปกติแล้ว
พวกน้ำมันพวกแฟบพวกยาสีฟันของใช้ในครอบครัวเลย
ลงครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่ว่าให้ก็เคยลงแต่ว่าไม่ได้ แล้วก็รอบนี้ก็เลยมาลงใหม่ ก็ลองดูว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ก็ดีไหมได้ก็ดีอย่างน้อยมันก็ช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็สามารถซื้อข้าวได้หนึ่งถัง แล้วก็ได้ น้ำมันพืชสัก2 ขวดเราก็ยังช่วยเราได้ประมาณสักครึ่งเดือนนี้ค่ะสำหรับเราครอบครัวเล็กๆเราไม่ใช่ครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยมันก็โอเคอะค่ะ
ได้บัตรมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็แต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
จ้ะ
ที่บ้านได้กี่คนครับเนี่ย
ได้คนเดียว
ได้200ใช่ไหมครับ
200แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดก็ไปรถไฟก็ไม่ต้องจ่าย
อ๋อ
ใช้บัตรนี้ได้แต่อยากให้เพิ่มมากกว่า
เพิ่มอะไรมาก
จาก 200เป็น300เนี่ยคนที่ได้300อยู่แล้วอยากให้ได้400เผื่อว่าอะไรซื้อของในครัวไว้ใช้ไง200บางทีก็ได้แค่ข้าวสารมาน้ำมันขวดนึงหมดแล้ว
ครับครับ
ก็เลยอยากให้เพิ่มมาจาก200เป็น300จาก300เป็น400
เที่ยวนี้ก็ไปลงทะเบียนใช่ไหมรอบใหม่เนี่ย
จ้ะไป ของการไฟฟ้าก็ไปลงไว้
แต่ยังไม่ประกาศ
ยัง ขอขอบคุณมากนะคะที่ว่ามีโครงการสวัสดิการนี้อยู่แล้วก็ขออยากให้มีไปนานๆเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นเสียงของประชาชนบางส่วน
ครับ
นะครับทั้งที่เคยได้บัตรเดิมอยู่แล้วแล้วคนที่ลงทะเบียนใหม่
ครับ อืม ครับ
นะครับต่างก็ชื่นชอบนะโครงการนี้ถือว่า
นะฮะ อ่า ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากนะครับแต่ก็ช่วยบรรเทา
อืมช่วยได้เยอะ
ค่าครองชีพได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
โครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับทางกระทรวงการคลังนี่ก็ได้ เชื่อมข้อมูลนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนนะครับกรณีผู้ที่ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์แล้วเนี่ยพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะอุทธรณ์การตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับโดยจะใช้ระยะเวลาการตรวจสอบเนี่ย 15-30 วัน และหากว่าอุทธรณ์ผ่านนะครับจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะฮะ โดยผู้ได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะครับก็จะสามารถใช้บัตรประชาชนเนี่ยแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับ
อืม
นะ